เอาละค่ะการแสดงชุดนี้นะคะเป็นการแสดงที่มีความสวยสดงดงามมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าเป็นการแสดงในรูปแบบสามมิตินั่นเองที่สำคัญนะคะผู้เข้าร่วมชมสามารถเข้าร่วมสนุกกันได้โดยให้เอ่อผู้เข้าร่วมชมนี้นะคะได้มีการรำไทยเอ่อและภาพนี้นะคะจะไปฉายที่จอของม่านนั่นเองค่ะ ค่ะการแสดงชุดต่อไปนะคะมาจากประเทศไทยของเรานั่นเอง กับการแสดงที่มีชื่อว่า Life After Death of Nola Ancestor นั่นเองค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามเราเข้ามาดูกันเลยดีกว่ามา
I see uh, a university and a very beautiful creation and all drama.
So much. It's very knowledgeable uh, thing.
The female ghost is the
I attend the conference and go, uh, get so many knowledge, so many experiences.
Tuanda, and the
Uh, so I go India and uh, I spread the culture, Thailand culture in India.
wife of the
That's uh, I come to again attend the workshop.
ก็รู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่สำคัญมากนะคะสำหรับวงการศิลปะการแสดงนะคะ เพราะว่า ในประเทศของเราเนี่ยก็ยังไม่เคยจัดงานที่มีทั้งการแสดงแล้วก็มีทั้งงานวิชาการที่มี คนหรือว่าตัวแทนเนี่ยมาจากความหลากหลายมากมายขนาดนี้นะคะที่นี่ก็มีทั้ง นักวิชาการระดับนานาชาติมากันหลายคนนะคะคราวนี้แล้วก็ ทุกคนก็มาด้วยความตั้งอกตั้งใจที่จะมา present paper ที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะให้กำลังใจผู้จัดนะคะว่า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ให้จัดต่อไปนะคะมันเป็นประโยชน์มากสำหรับประเทศของเราที่มีคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรดีๆแบบนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยนะคะที่จัดงานนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็จัดได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศทั้งหมดค่ะ และที่ท่านได้รับชมไปนะคะเป็นภาพบรรยากาศงาน Big Festival สองพันสิบสาม ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะธีมของการแสดงนั้นเป็นเกี่ยวกับการแสดงระดับชาติค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ Big Festival สองพันสิบสี่ ค่ะ ในปีถัดไปนะคะจะเป็นธีมเกี่ยวกับการแสดงภาพยนตร์ระดับนานาชาตินะคะ ใครนะคะที่สนใจอยากจะเข้าร่วมก็เชิญได้เลยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตค่ะ เรามาร่วมเปิดประสบการณ์ด้วยกันนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิ๊กเฟส นะคะสำหรับปีนี้ค่ะ เราต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีค่ะ